อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวอันนี้อะไรวะ <laughs> เปิดเปิดมาก็ชิบไปแล้ว
เจียโน่
วันนี้เราจะมารีวิว Giorno ของเกมนะฮะ อันนี้ก็อัพแล้วอ่ะไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวมาถามเกมดีกว่าว่ามีอะไรที่ทำไปบ้างเนาะเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆครับในการแต่งทัวริ่งประมาณนี้ เราไล่กันตั้งแต่โซนข้างหน้าดีกว่า ข้างหน้านี้ก็เต็มเลยนะ
ใช่ครับ คอนเซปต์การแต่งคันนี้นะ ผมจะบอกว่าผมแต่งเป็นคอนเซปต์ทัวร์ซิ่งเป็น touring แต่แอบซิ่งได้อะไรประมาณนั้น แต่ว่าจริงๆไม่ไม่ได้ขับเร็วหรอกแค่เอาไว้แบบไว้แซงนะครับ เพราะว่าด้วยตัวผมเองคือเดินทางไกลบ่อยนะครับ ก็เลยแบบเออมันก็คือควรจะมีย่านกำลังเครื่องเอาไว้แซงบ้าง ก็เลยขยับเป็นหนึ่งหกศูนย์นะครับ หรือว่าลูกหกสิบมิลนั่นเองนะครับ
ก็อย่างที่เราบอกไปหลายๆคลิปเนาะว่าถ้าเผื่อรถมันมีอัตราเร่งที่ดีเวลาแซงมันปลอดภัยกว่า มันมั่นใจมันไม่ต้องแบบรอรอบเร่งอะไรมากมายเนาะอีกอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงพวกอัตราการสิ้นเปลือง
ถูกต้อง
feeling อะไรต่างๆด้วย แต่อันนี้ขอรีวิวก่อนคร่าวๆแล้วกัน
โอเค ได้
ไล่เลย
อ่า ไป
ไม่ใช่โว้ย
อ๋อโทษโทษ
ก็อันนี้อันนี้ขอรีวิวก่อนเลย อันนี้เป็นป้ายมาเลยไม่ได้เกี่ยวกัน
อ่าครับ ขอบคุณครับ ไปมาเลยไปมาเลยมาแล้วอ่าไปดูคลิปได้นะครับอ่า
อ่า ล่าสุดล่าสุดที่ผมไม่ได้ไป
ใช่ใช่โอเคก็ตั้งแต่แรกเลยก็คืออันนี้จะเป็นชิวหน้านะครับ ชิวหน้าก็สั่งจากน้องนะครับ น้องทำเพจอะไรนะเอ้ยน้องทำร้านชื่อว่าปิกัสโซนะครับ อันนี้ปิกัสโซก็คือเขาจะทำพรมใต้เบาะด้วย แล้วก็มีชิวหน้า Giorno มีชิวหน้าของอะไรด้วยนะจำไม่ได้ น่าจะลีดมั้งประมาณนั้นอ่ะที่ต้องลองเข้าไปที่ร้านเขานะ
ก็เป็นชิลคล้ายๆนูโวที่กูใส่เลยอ่ะขอขออนุญาตพูดกูมึงนะครับบางทีบางทีมันอาจจะหลุดเพราะว่าคุยกันอย่างนี้
อ่า อ่ะ ได้ ได้ครับมึง
บอกคนดูบอกคนดู
อ๋อโดน
ไอชิตก็คือเหมือนกันเลยจะเป็นยึดลงมาตรงหูกระจกแล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ต่อเนาะ
อ่า
อ่าอันนี้ก็ปรับขึ้นปรับลงได้จากตรงนี้คล้ายๆกัน
ใช่ใช่ใช่แต่ข้อเสียคือถ้าสมมติว่าจะไปติดบาร์หรือติดอะไรเพิ่มคือมันจะเกลียวมันจะน้อยละเพราะว่ามันมันอันนี้ก็จะมีทั้งเขาเรียกอะไรแหวนเนาะ
อืม อ่ามีแหวนมีบูท
บูทบูทบูทเออมีบูทรองเพิ่มเพิ่มขึ้นมาอีกเวลาเราขันกระจกก็คือเราจะมีเกลียวกระจกไม่เยอะละติดอะไรเพิ่มเช่นแบบอ่ะที่จับมือถืออาจจะน้อยลงอะไรอย่างงี้ก็แต่ว่าบางรุ่นอาจจะไม่มีปัญหาก็สามารถดัดแปลงแก้ไขได้แหละช่างไทยสุดยอดอยู่แล้วนะครับ
อ่า อันนี้เจอปัญหาสั่นอะไรไหมไม่เจอหรอกแน่นแน่นเออแน่นแน่นจัดเลย
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ แล้วเป็นชิลที่เวลาขับรถจริงๆคือมันตัดลมได้ค่อนข้างดีเพราะว่าช่วงที่นั่งเนี่ยมันมันช่วงอกพอดีนะครับคือช่วงคือถ้าลมโดนอกนานๆนะคือแบบเหนื่อยล้าเร็วมากเวลาขี่ไกลๆ
อ่าใช่
ตัวนี้ก็ช่วยตัดช่วงช่วงเนี้ย
อืมเพราะตรงนี้มันก็จะตัดขึ้นแล้วก็ลมที่เข้ามาข้างหน้ามันก็จะยิงมาตรงนี้แต่มันก็จะเฉียงเฉียงขึ้นมาเพราะว่ามีตัดอ่าเข้าหมวกพอดี
อ่า ใช่ เฉียงขึ้นมา ประมาณนั้นนะครับอันนี้คือใช้ดีเลยประมาณนี้นะทรงประมาณนี้
อ่าราคาเท่าไหร่ จำได้ไหม
พันพันประมาณพันสามพันสี่ประมาณเนี้ยไม่เกินเนี้ย
อ่าประมาณพันสามพันสี่
รวมขาด้วยนะรวมขาใช่ใช่
รวมขาทุกอย่างก็ครบเซตเลย
ใช่จำไม่ได้สั่งมานานว่าสั่งเป็นอย่างแรกที่สั่งมาเลยนะ
อืมเพราะมันจำเป็น
ตั้งแต่แต่งใช่ใช่ใช่
อ่ะต่อมาไอ้พวกของแต่งฝา Kevlar อะไรพวกนี้ทำใช่ไหม
อย่าเรียกว่า Kevlar ต้องเรียกว่าคาร์บอน
อ๋อคาร์บอนคาร์บอนพูดผิดคาร์บอน Kevlar อันเดียวกันวะ
<laughs> ไม่รู้
คาร์บอนมันเป็นผ้าเว้ยคาร์บอนเอ้ย Kevlar มันเป็นผ้า
อ่า
เออ
อ่าอันนี้เป็นเป็นชิ้นคาร์บอนเลยจำไม่ได้
ทั้งคันเอาทั้งคันคร่าวๆน่าจะรวมๆเป็นหมื่นนะ
โอ้ เกินเกินเกิน
<laughs> อ่ะให้เลยสองหมื่นกว่าสามหมื่น
แค่ เกิน คิดว่าประมาณ น่าจะสองถึงสามเลขสองถึงสามเพราะว่าแค่
เนี่ยชิ้นเนี้ย
แค่สามชิ้นเนี้ยสี่ชิ้นเนี้ยหนึ่งสองสามสี่นี่ก็หมื่นแล้วนะเกือบหมื่นแล้วนะ
อันนี้ชิ้นใหญ่ด้วยนะขออีกฝั่งนี้ว่ะแสงมันเข้าเออ
เออ ใช่ แล้วนี้เป็นชิ้นใหญ่แล้วแบบรายละเอียดมันก็ค่อนข้างเยอะแหละก็เลยแบบเออนั่นแหละ
ใช่ใช่มันทำยากมันขัดเก็บงานยากไอ้พวกตามซอกอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ถ้าเอารวมของแต่งนะน่าจะมีมีเลขห้า ห้าหมื่นคันนี้ คิดว่านะคิดว่าก็จำไม่รับจำเอาจริงจำราคาไม่ได้เพราะว่ามันหลายชิ้นเหลือเกินรวมไฟรวมแบบ
อุ้ย
crash bar นู่นนี่นั่น
อ่ะ
ยงยางโช้คหน้าโช้คหลังอีกโอ้ เครื่องอีกอ่ะ
อ่ะเดี๋ยว ค่อยๆไล่ก่อน
เอาโทษโทษโทษโอเค
<laughs> แต่แต่แต่งออกมาแล้วลงตัวอ่ะต่อมานี่
อันนี้เป็นที่นั่งสำหรับเด็กทารก มันเอาไว้มัดของประมาณครับไม่เกินสักห้าโลฮะกำลังดีนะมัดเต็นท์อย่างหนึ่งแล้วก็มีผ้าใบรองเต็นท์อีกอย่างหนึ่งก็ได้ก็อยู่นะครับแต่หนักกว่านี้ผมก็ไม่แนะนำนะเพราะว่าคือจริงๆอ่ะตอนสั่งมาเราสั่งแค่ชิ้นนี้นะชิ้นชิ้นพับเนี่ย
ใช่ อ่ะ
แล้วก็ลงมาถึงตรงนี้ แต่ว่าร้านแหลกร้าน crash bar ผมนะครับก็คือทำยึดด้านล่างนะครับยึดน็อตด้านล่างเพื่อเสริมความแข็งแรงให้มันรับน้ำหนักได้มากขึ้นอีกนะครับ
อืมเพราะมันก็เป็นชิ้นเดียวตั้งแต่ข้างบนนี่ลงมานี่เลย
อืม อ่ะมันก็เลยดูเป็นชิ้นเดียวแต่จริงๆแยกชิ้นนะ
เฮ้ยเออแข็งแรง
นี่แยกชิ้นตรงนี้แยกชิ้นตรงนี้
อ๋อ
อ่าก็คือช่างช่าง crash bar คือแปลงให้
เออสวย
ประมาณนั้นจริงๆมันมีต่อมามามันล็อกกับตัวเนี่ยแต่ว่ามันมันไม่ค่อยแข็งแรง
อืม
ถ้าใช้งานจริงก็คือมันไม่ค่อย work อะไรก็เลย ช่างก็เลยแบบจัดการแปลงให้หมดเลย
ใช่เพราะไม่งั้นมันก็จะมีจุดยึดแค่ข้างบนกับข้างล่างสองจุดเนาะแล้วถ้าเผื่อ
อืม
แบกน้ำหนักเยอะๆเนี่ยข้างหน้ามันก็ไม่ค่อยดีด้วยจริงๆก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะข้างหน้าเนี่ยถ้ายิ่งมันหนักมันจะคุมรถยากเพราะด้วยน้ำหนักของรถมันค่อนข้างที่จะเบา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่อะไรต่อ
อืม ต่อมาก็สปอตไลท์ก็ทั่วๆไปเนาะ
บอลไลท์ทั่วไปอันนี้มันเหมือนนกฮูก
ใช่ไหม เฮ้ยเออสวยวะ
นกฮูกยี่สิบบาทตัวนี้
อืม
เอามาให้มันเข้ากับรถนิดหน่อยจริงๆมันจะมีรูปแมวด้วยแต่ว่าไม่ค่อยชอบชอบเป็นนกฮูกมากกว่า
อ่า อืม ก็จะมีไฟต่ำไฟสูงเหมือนกันเนาะสองตัวนี้
มีเหมือนกันใช่ใช่
อ่า ราคาประมาณพันกว่าบาทสองพัน
อันนี้ประอันนี้คู่ประมาณพันหนึ่งมั้ง
ใช่ไหม อืม
ส่วนอันนี้น่าจะสองพันสามพันอาจจะไม่ได้เหมือนกันรวมติดตั้งนะ
อ่าฮะ
อ่าประมาณนั้น
อ่ามีไฟตาแมวติดมาหน่อยนึง
อ่ะมีตาแมวอันน้อย
Crash bar โอ้โหเพิ่งเห็นเมื่อกี้เพิ่งสังเกตคือ ตั้งแต่ข้างหน้านี่ลงมานี่เข้ามาข้างใน ลงไปข้างล่างบนไปข้างหลังอันนี้เป็นอลูมิเนียมป่ะ
เหล็กเป็นเหล็กเลย
เป็นเหล็กเหรอ
อ่ะอันนี้อันนี้น่าจะสแตนเลส
อ่าสแตนเลส
แต่อันเนี้ยเหล็ก
โหไม่หนักเหรอวะทั้งคัน
ก็ไม่หนักรอบตัดอ่ะ
<laughs> ประมาณกิโลยี่สิบได้ปะไม่ถึง
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ไม่งั้นงั้นก็เบา
คิดว่าประมาณคิดว่าประมาณห้า คิดว่าห้าเพราะว่ามันไม่ใช่เหล็กหนา ตัวนี้ไม่ไม่ได้เอาเหล็กหนานะเพราะว่าถ้าเหล็กหนามันก็คงหนักอ่ะ
อืม
มันก็หนักแบบ
อ่า
เอ ดี วี เอ ดี วี เหล็กหนา
อ่า เอ ดี วี อันนั้นนะดูดูรู้เลยว่าเป็นเหล็กอันนี้มันเหมือนเป็นสแตนเลสเนาะ
อืมแต่ว่าจริงๆก็คือเหล็ก
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ถ้าดูอย่างเงี้ยดูเหมือนจะของหนักเมื่อกี้ลองทดสอบมาแล้วเมื่อกี้ลองลากกันเลย
อ่า
ได้ร้อยสี่สิบหกใช่ป่ะ
ใช่ใช่หน้าใหม่คันนี้นะ
แล้วก็ผมเอา ห้าร้อย เอ็กซ์ ตามตอนตามตอนนำเนี่ยได้ร้อยประมาณตั้งแต่ร้อยสามห้าถึงร้อยสามแปด
ประมาณนั้น
ตอนตามอ่า
อ่า
ก็จริงๆก็ใกล้เคียงกับ จี พี เอส ด้วย
ใกล้ใกล้เคียงเนาะ
อ่า
ก็แสดงว่าอันนี้ไม่อ่อนกว่าประมาณเท่าไหร่สิบ
อืมประมาณนั้นประมาณสิบ
ประมาณ ไม่เกินสิบอ่ะประมาณนั้น
ก็ถือว่าถ้าเผื่อของขนาดเนี้ยมันก็เอาเรื่องอยู่นะสำหรับรถแค่แค่เนี้ยเอ้ยเรายังไม่ยังยังไม่พูดถึงเรื่องหมกเม็ดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาต่อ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 กล่อง
อ่าอย่างอื่นก่อน
กล่อง
กล่องไดโนโค
อ่า
กล่องไดโนโคนะครับแหลกด้วย แหลกท้ายก็ไดโนโคเหมือนกัน
กล่อง กล่องแหลกไดโนโคประมาณเท่าไหร่จำได้ไหมพอจำราคาได้ปะ
มีหลายคันเหลือเกิน จำไม่ได้อะ
รีวิว รีวิวไปช่วงเนี้ยจำราคาไม่ค่อยได้
ใช่เอาจริงเอาจริงจำไม่ค่อยได้นี่ก็ประมาณน่าจะระหว่างสาม ระหว่างสามกับห้าพัน
อ่า
จำไม่ได้จริงๆอันนี้จำไม่ได้ต้องขออภัยด้วย
คือเวลา เวลาตอนเรารีวิวอ่ะเราจะรีวิวจำราคากันแค่ช่วงแรกพอแต่งอะไรไปเยอะๆอ่ะมันบางทีมันลืมเนาะ
ดูดิดูกี่คันนะก็มีแต่ปี๊บอ่ะ
เนี่ยเพียบเลย
ประมาณนั้น
ก็อันนี้ดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันว่าเออมันมีแนวทางไหนที่แบบแต่งได้บ้างแล้วก็ข้างหน้ามีอะไรเนี่ยอันนี้เพิ่มใช่ไหม
อ่า อ๋อ อันนี้ทำพร้อม crash bar เลย
อ๋อ
เป็นที่พักขา เอาไว้นั่งยืดเวลาขับไกลๆประมาณนี้
อ่า เพิ่มความสบายในการขับขี่
ใช่ก็ช่วยได้เยอะเวลาแบบ ขี่ไกลๆอะไรเงี้ยมันจะได้เปลี่ยนท่านั่งได้บ้าง
อ่าเพราะว่าถ้าเผื่อเป็นปกติ automatic คันอื่นเกมก็จะยืดอยู่แถวๆนี้เนาะ
อืมอืมอืมใช่ใช่
แต่อันนี้เป็นเออเป็นคาร์บอนแล้วก็
เราก็ไม่อยากเหยียบ <laughs> เราก็หาที่เหยียบที่อื่นดีกว่า
เออ แล้วก็เอาไปลุย
แล้วก็ไปลุยเข้าป่าเหมือนเดิม
อืมแล้วก็มาเสียดาย
อืม
<laughs> เบาะอันนี้เบาะเดิมปะ
เบาะแต่งเบาะแต่งเหมือนกัน
เบาะแต่งเหรอ
ปาดบางแต่ว่าก็
อืม นิ่มเหรอ
นุ่มอยู่นะถือว่านุ่มอยู่ไม่ได้แบบขนาดนั้นขับไปมาเลได้ไม่ไม่ค่อยปวดตูดเท่าไหร่
เออ อืม
อืมประมาณนั้นอยู่ครับ
ถ้าขับไปมาเลได้ก็ถือว่าโอเคนะเพราะระยะทางมันค่อนข้างไกลเลยแหละ
ไกลมาก
โอ้ลงมาข้างล่างข้างล่างมีโช้ค เฮ้ย sub tank อันนี้ปรับได้ด้วยใช่ปะ
ได้ได้ได้
ตัว racing ปะ
อันนี้ตัวตัว G Sport เอ้ย จี ที เอ็กซ์
อ่า จีทีเอ็กซ์
ตัวนี้ ปรับได้จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ยี่สิบแปดหรือยี่สิบสี่นี่แหละ
preload rebound
ปรับได้หมดเลยสามตัวใช่คอม
compression อืม
อันนี้น่าจะคอมนะ
อืม
คอมปะ
ไม่รู้
น่าจะคอมตัวนี้น่าจะคอมเพราะว่า rebound อยู่ข้างบน
<laughs> อ่า
ซ่อนอยู่ต้องเปิดยูบ็อก
ก็จริงๆถ้าเผื่อเราจะเดินทางมันก็ควรจะเปลี่ยนโช้คเนาะเพราะว่าบางทีเราขนของแล้วก็แบกสัมภาระเนาะ
มีผลนะมีผลต่อการทรงตัว
มีผล อ่ามันช่วยได้เยอะพูดถึงของที่เราหมกเม็ดกันหน่อยดีกว่าทำอะไรไปบ้างกับคันนี้
เข้าโค้ง จริงๆคันนี้ไม่ให้ร้อยยี่สิบห้านะอันนี้มันเป็นร้อยหกสิบละขยับลูกเป็นหกสิบ
อืม ไซส์หกสิบแล้วก็เป็นได้ซีซีประมาณหนึ่งร้อยหกสิบซีซี
ประมาณก็คือเทียบเท่า พี ซี เอ็กซ์ เลย พีซีเอ็กซ์
อืม
เอ ดี วี อะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้อัตราถ้าเผื่อได้ร้อยหกสิบซีซีเท่ากันอัตราเขาเรียกว่าอะไรวะอัตรา
อืม
torque อัตราน้ำหนักต่อน้ำหนักตัวมันก็จะดีขึ้นมันก็เลยทำให้แรงกว่าเมื่อกี้ก็ลองละ
แรงแรงด้วยแล้วก็มันก็ไม่ได้ทำแค่หกสิบ standard อะ
อ่ามีอะไรอีก
คือก็จะมีแบบมีมีชุดข้างอะประมาณไล่ข้างแต่ว่าไม่ถึงกับ open อะไรประมาณเนี้ยอ่าประมาณนั้น
อืมก็ไล่เม็ด
ไล่เม็ดชามมีเฟืองท้ายด้วยเพราะว่าถ้าใช้เฟืองเดิมยังไงก็ตัด
ทำชามเฟือง
มีท่อ
มีท่อ
มีไส้กรอง
ท่อหมกไหมหรือว่าท่อหมกหรือท่อแต่ง
ท่อผ่าหมกผ่าหมก
ผ่าหมกอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวค่อยฟังเสียง
อ่า
<laughs> เดี๋ยวค่อยฟังเสียงแล้วกัน
มีท่อหมกมีชามมีหัวฉีดหัวฉีดไม่เออหัวฉีดแคม พี ซี เอ็กซ์ หมดเลยท่อนบน
อ๋อ
ของพี ซี เอ็กซ์ หมดเลยนะครับ
ฝาบนใช่ไหม
อ่าใช่
วาล์วอะไรพวกนี้
หัวฉีดลิ้นอ่ะของ พี ซี เอ็กซ์ ทุกอย่างเลยประมาณนั้นคือยกของแท้มาใส่เลย
อือฮึ อ่า
เวลาขับไกลๆก็ไม่มีปัญหานะก็เหมือนขี่รถปกติทั่วไป
อืม
ประมาณนั้นแช่ได้ลากได้
อ่าแช่ได้ยาวๆเลยใช่ไหม
ก็ก็แช่มาเลยอ่ะแช่ร้อยยี่ร้อยสามอ่ะเสียตึงร้องไห้อ่ะ
ฟอร์ซ่าร้องฟอร์ซ่าหนีไปออก เอ็น เอ็กซ์
<laughs>
อัตราการกินน้ำมันเทียบกับตอนที่ยังไม่ได้ทำเป็นยังไงบ้าง
ถ้าเอาความเร็วประมาณร้อยหนึ่งร้อยสิบถ้ายืนพื้นชนลมเลยนะเอารถเดิมก่อนก็จะยืนพื้นประมาณแบบเกือบหมดคันเร่งนะเกือบหมดปลอกตอนนั้นมันจะอยู่ประมาณสามสิบปลายๆสามสิบกลางๆถึงปลายๆสามสิบโลลิตรสามสิบห้าประมาณนะประมาณนั้นประมาณนั้น
สามสิบ อ่าสามสิบกลางๆสามสิบห้ากิโลเมตรต่อลิตร วิ่งสักร้อยหนึ่งอันนี้คือเกือบหมดปอกแล้วใช่ไหม
เกือบแล้วเกือบหมดแล้วเพราะว่ามันก็จะสุดแล้วแหละแต่พออัพมาหนึ่งหกศูนย์ใช่ไหมมันเหมือนแค่กอคันเร่งอะ
อ่า อ่า
ร้อยเดียวอะเหมือนแค่กอคันเร่งเบาๆมันก็จะอยู่ประมาณสี่สิบกลางๆถึงห้าสิบเลย
อืม
ในความเร็วร้อยเดียวเท่ากันนะอันนี้คือความแตกต่างของการใช้คันเร่งแล้วก็เครื่องยนต์นะ
อืม มันก็ไม่ต้องเค้นรอบแล้วก็รู้สึกมันจะมันจะไม่รู้สึกเหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนด้วยแล้วก็ขนของได้สบายขึ้นเยอะ
ไม่รู้สึกเหนื่อย ประมาณนั้น
อ่าแล้วอัตราการกินน้ำมันดีขึ้นไหมหรือว่าเท่าเดิมถ้าเผื่อแบบ
อ่า
ประมาณวิ่งสักประมาณร้อยหนึ่ง
อย่างทริปมาเลอันนี้คือถ้าใครได้ดูคือเราวิ่งความเร็วสูงสูงสูงปี๊เลยร้อยยี่ร้อยสามร้อยสี่ขึ้นจบทริปอ่ะมันกินประมาณสี่สิบห้าโลลิตร
สี่อุ้ยทำไมมันประหยัดขึ้นวะ
มันประหยัดขึ้นเพราะว่าเราใช้คันเร่งน้อยลงไง
อ่าใช่
รอบมันต่ำลงเพราะว่าเราเรามีเฟืองท้ายที่มาช่วยให้มันรอบต่ำลงในความเร็วเท่าเดิมรถเดิม
อ่ารอบมันต่ำลง
standard เนี่ย ร้อยหนึ่งอาจจะอยู่เจ็ดพันห้าประมาณนี้แต่พอทำแล้วอาจจะเหลือหกพันห้า
อืม
หกพันอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าเราจะไล่
อ่า
ประมาณนั้นอืม
พูดง่ายๆคือมันไม่กินกำลังเครื่องด้วย
ใช่ไม่กินรอบไม่กินกำลังเครื่องไม่กินน้ำมัน
อ่า มันก็เลยส่งผลอะไรหลายๆอย่างที่ดีขึ้นอ่า
บอกเลยว่าเยอะถ้าใครแบบคิดจะอัพก็คือเชียร์เชียร์นะแต่ว่าต้องหาร้านที่ทำจบนะใช่ถูกต้อง
ไว้ใจได้อ่าเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเสื้อแตกเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่พัง
แต่อันนี้พิสูจน์มาแล้วว่าร้านที่ผมไปทำคือเหนียวเหนียวจริงแบบเหนียวเลยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับโอ้โหตอนนั้นซัดจากไหนวะจากปีนังไป เค แอล ประมาณสองร้อยกว่าโลอะ
อืม
สองร้อยสามร้อยโลป่ะประมาณนั้น
ปีนางไปแค่ประมาณสามร้อยประมาณสองร้อยกว่าเกือบสามร้อย
ร้อยยี่ร้อยสามไม่ยกอ่ะคือน้ำมันไม่หมดก็คือไม่ยกอ่ะก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ
อืม ถังหนึ่งได้ประมาณกี่กิโลอันเนี้ยที่ทำมาละ
ถังหนึ่งได้ประมาณกี่โลประมาณสองร้อยบวกถึงสองร้อยห้าสิบ
อืม
ในความเร็วร้อยขึ้นนะ
ถังมันกี่ลิตรอ่ะ
ห้าจุดสี่เท่าเวฟเลย
อ๋อ
เท่าเวฟร้อยยี่สิบห้า
โหได้สองร้อยโลเอาเรื่องเอาเรื่อง
คือถ้าวิ่งไม่เกินร้อยสิบความเร็วสบายสุดเลยนะร้อยสิบ
อ่ะ
ที่ลองขี่ดูแล้วแบบไม่เค้นไม่ไม่อะไรไปเรื่อยๆไหลๆร้อยสิบประมาณนี้ แล้วมันอยู่แล้วมัน
เหลือแซงด้วยร้อยสิบ
ร้อยสิบนี่คือเหลือแซงอยู่นะเหลือแซงเยอะเลยก็กินอยู่ประมาณสี่สิบห้าถึงห้าสิบโลลิตรประมาณเนี้ย
อือฮึ
อืมวิ่งได้ชัวร์ๆสองร้อยสามสิบสองร้อยสี่สิบโลต่อถังหนึ่งนะ
อืม
ประมาณนั้น
เยอะอยู่เยอะอยู่เวลาตอนไปเดินทางเนาะของเกมก็ขนของประมาณสี่สิบโลได้ปะสามสิบสี่สิบโลประมาณนี้ปะ
อ่ะถ้ารวมของแต่งรวมทุกอย่างคิดว่าประมาณนั้นแหละ
ถึงปะ อ่าเพราะว่าก็มีของในกล่องของใต้เบาะแล้วบางทีอาจจะมีมัดบ้างเล็กๆน้อยๆใช่ไหม
อ่า อ่าใต้เบาะอีก มีบ้างมีบ้างใช่ใช่
งั้นเรามาลองฟังเสียงท่อหมกคันนี้ดีกว่าถ้าเบิ้ลเนี่ยเขาจะด่าป่าวว่าข้างบ้าน
ไม่หรอกคนเดียว
มันไม่ได้ดังนะ
ไม่ได้
อ่าอันนี้คือรอบเดินเบานะเดี๋ยวผม อ่ะ เอาไมค์ใกล้ๆท่อ
feel เหมือนเหมือนร้อยยี่ห้าทำท่อทั่วไปเลย
เออเสียงไม่ได้ดังเสียงมันออกเสียงมันออกทุ้มๆเออเสียงเพราะเสียงเพราะแต่จริงๆอ่ะเราได้ยินบ่อยละแต่เราจะพูดให้ฟังเฉยๆว่าเสียงมันทุ้มตอนบิดมันก็ไม่ได้ดังมาก
ใช่ ใช่ อ่าไม่ดังมาก
อ่ะเดี๋ยวลองลองเบิ้ลสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บิดสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า เสียงเพราะเสียงเพราะมันทุ้ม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 
คือถ้าขับตามหลังอ่ะจะก็ก็คือจะไม่รู้เลยว่าทำทำลูกมาเพราะว่าเสียงมันแบบนุ่มๆทุ้มๆเบาๆอะไรอย่างงี้
อ่า
แต่ถ้าดันเมื่อไหร่นะ <laughs> แต่ถ้าดันถ้าดันคันนี้เมื่อไหร่นะคันนี้จะหายทันทีนะ
บอกเลยนะว่าเมื่อกี้ พี ซี เอ็กซ์ มาลองดันหายครับตรงสุวรรณภูมิแล้วก็มี
ใช่
เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบพยายามมาดันหายครับ <laughs> เห็นของเยอะๆอย่างนี้นะบอกเลยแรงแรงแรงเมื่อกี้ผมยังตกใจเลยตอนที่ตามมาตอนตามหลังผมมาหน้าไมค์ผมร้อยสามตามมาแบบติดๆเลยบิดขึ้นไวมาก
แล้วบอกให้ไปอีกด้วย
เออแล้วบอกให้ไปอีกถ้าเผื่อเอากล่องออกเนี่ยกล่องมันจะต้านลมมันก็จะไปได้อีก
คิดว่าตันแล้วเพราะว่าเฟืองมันหมดเท่านี้
อ๋อมันรอบตัดแล้วตอนตอนกลับที่เราที่เรามามันรอบตัดประมาณร้อยสี่หก
ใช่ใช่ ใช่มันตัดแล้วร้อยสี่หก ของคันนี้นะ
อ่า
มันตัดแล้วคือถ้าจะให้ไปต่อคือต้องเฟืองละ
อืมต้องทำเฟือง
แต่ตอนเนี้ยแต่ตอนเนี้ยสั่งเฟืองเรียบร้อยละเดี๋ยวรอไล่อีกทีหนึ่งว่าจะจบเท่าไหร่แต่คิดว่า เอาแค่เห็นร้อยห้าสิบคือพอแล้วพอใจแล้ว
อืมจริงๆกูว่านะถ้าเป็นรถเดินทางร้อยสามร้อยสี่ก็พอแล้วรถไซส์เนี่ยนะถ้าถ้ามันเยอะกว่านี้มันด้วยน้ำหนักด้วยด้วยน้ำหนักของรถมันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
ช่วงล่าง อืม ถูกต้องถูกต้อง
เพราะว่ายิ่งยิ่งไวมันก็มีโอกาสลมพัดแล้วมันจะล่อนง่ายกว่ารถรถใหญ่ๆซีซีสูงๆที่มันหนักๆเนาะอ่า
ที่ไล่เพราะว่าเอาไว้เผื่อจังหวะแสงเท่านั้นเลยเท่านั้นเลยไม่ได้เอาไปแข่งกับใครอยู่แล้ว
ใช่ใช่ เพราะปกติเราก็เอาไว้เดินทางอยู่แล้วขนของไอ้ที่ทำออกมาเนี่ยเพื่อขนของ
อืม ถูกต้องรองรับน้ำหนักที่มันเยอะขึ้นแล้วก็ความเร็วที่มันสูงขึ้น
อ่าแล้วก็ อ่าแล้วเวลาขึ้นเขาลงเขามันก็จะง่าย
ถูกต้อง
เพราะว่าถ้ารถเดิมๆเนี่ยอย่างที่ผมเอานูโวของผมไปอ่ะรถมันไม่มีกำลังขึ้นเขาลำบากมากเปิดรอบต้นเนี่ยแทบไม่มาเลยอื้ออื้อแล้วอื้ออีก
อืม อืม อืมอืมความร้อนก็ขึ้น
ใช่ใช่ความร้อนขึ้นเออ
น้ำก็แห้ง สุดท้ายรถพัง
รถพังเสียอยู่ <laughs> เอ้ยพูดแล้วเศร้า <laughs> ก็สำหรับคันนี้ประมาณนี้ถ้าเผื่อใครมีคำถามอะไรหรือว่าอยากดูเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูช่องถูไถไบเกอร์ได้เลยครับเพราะอันเนี้ยเกมทำไว้เยอะมากเนาะแล้วก็เอาไปลุยมาบ่อยด้วย
จริงๆเป็นคันเป็นคันแรกนะที่แต่งแบบแต่งสุดแล้วก็แต่งเต็ม
เออ
เป็นคันเดียวเลย โอ้
มันไม่ใช่แค่แรงเว้ยคันนี้มันสวยด้วย
มันเออ
ก็รวมๆแล้วอะสรุปของแต่งนี่ห้าหมื่นได้
ประมาณประมาณโดยรวม
<laughs> เออเพอเผลอเพอเผลอเกินด้วยเพราะมันมีแบบอะไรแบบซอกแซกเล็กๆน้อยๆอีกเยอะนะ
ก็เผื่อเกินใช่ อีกเยอะเออจริงๆมันพูดได้หมดนะจำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างมันเยอะจริง
<laughs> โอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากฮะเกมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันทริปเวียดนาม
ได้เลยครับ
เขาเอาคันไหนไปเนี่ย
เอาเวฟไปคันนี้ไปไม่ได้
อ๋อเว็บไป
เจอไปไปไปลาวน่าจะไม่ไหว
<laughs> ครับผมเจอกันใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวจุกเดี๋ยวจุก
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่ครับเจอกันใหม่เวียดนามฮะ
ครับผม